สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันในช่องอีสานลี้กิน ชาแนลนะคะมื้อนี้ตุ๊กตากะสิพามาหลีกินลูกชิ้นนะคะลูกชิ้น ผักเครื่องเคียงของเฮานะคะกะสิมีกะหล่ำนะคะกะหล่ำ บักแตงนะคะ แล้วก็โหระพานะคะแล้วก็บักพริกทอด ได้ล่ะพริกทอด <laughs> พริกทอดพริกแทนนะคะแล้วก็ขาดบ่ได้เลยนะคะพี่น้องน้ำจิ้มนะคะรสเด็ดของเฮานะคะแซ่บอีหลีนะคะพี่น้องร้านนี้ ตุ๊กตากินประจำเลยค่ะก่อนสิไปกินนะคะตุ๊กตาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอีสานลี้กินเนี่ยเด้อค่ะพี่น้องอย่าลืมนะคะพี่น้อง กดติดตามตุ๊กตานำเด้อค่ะเด้อมาบาขามากินน้ำกัน แซ่บๆน้ำกันนะคะ นะ ใส่หมดเลย น้ำจิ้มเพิ่ม เผ็ดค่ะแซ่บจึงจะ นัวพร้อมหรือว่า อร่อยพร้อม เอ้าไงแบบ กินน้ำแรกเลยค่ะแดดจะสีฟ่องๆแรงหน่อย <laughs> ฟังมัน เป็นบรรยากาศนะพี่น้อง เอามา แซ่บพี่น้อง ครับคือบ่เห็น ทำหนาพี่น้อง กินแบบสายโหดพี่น้อง หิวเนาะ ขาดบ่ได้พี่น้องแซ่บ หากินลูกชิ้นนี่บ่มีใบโหระพานี่ ตุ๊ตาว่ามันบ่ถึง มันเป็นของคู่กัน อร่อย น้ำจิ้มแบบหอมค่ะ เผ็ดนัวพอดีพอดีกินแล้วพี่น้อง ร้านนี้เพิ่นเฮ็ดจาก ลืมบอกด้วยจ้ะพี่น้อง แก้วเนี่ย FC จากทางธนาคารนะคะมาส่งมาให้เพิ่นว่ามื้อนั้นคลิปหยังนี่ล่ะที่ตุ๊ตาอันกระโดดขวดน้ำนะคะ กินเพิ่นว่าตุ๊ตาบ่มีแก้วเพิ่นละขอส่งแก้วมาให้จ้ะ2 โหลก็ขอบคุณเลยเพิ่นหลายๆเลยจ้ะเด้อขอบคุณค่ะ <laughs> พอดีละตุ๊ตาก็สิเอามาไว้ใส่น้ำจิ้มนะคะ ตาฮักตาฮักพี่น้องเบิ่งจ้ะ น้อยๆพอดี พอดีใส่น้ำจิ้มเลยพี่น้อง พอดีกินน้ำพร้อม ขอบคุณเพื่อนหลายๆค่ะ อร่อยพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง ไม้กองจุนพูน <laughs> พี่น้องเบิ่งฮอทดอกตัวนี้ค่ะ ตะกี้มันสิมีแท่งละบาทเนาะค่ะเนาะ สมัยแต่ตุ๊ตาน้อยๆ อีแม่ซื้อให้กิน เพิ่นก็บ่ค่อยมีเงินเนาะค่ะ แม่เพิ่นก็ทำไร่ทำนาเฮานี่เนาะ เพิ่นก็บ่ค่อยมีเงินบาดนี้ เพิ่นก็ซื้อให้ตุ๊ตากินกับอ้ายผู้ละบาท ตุ๊ตาจิ้มน้ำจิ้มจนเบิดพุ้นเด้พี่น้องจั่งกิน ผู้ใดเป็นคือตุ๊ตาแน่ <laughs> แซ่บหลาย สมัยตะกี้แต่น้อยๆ คือจั่งแซ่บว่าซั่น แท่งละน้อย แท่งละบาท กินก่อนบาด จะกินแท่งไง แซ่บหลาย มากินนำกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยาก <laughs> อิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้นะคะ ตุ๊ตาก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องอีสานลี้กิน ชาแนลด้วยค่ะ พี่น้อง ตุ๊ตาก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ